สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยาพามาชมการตัดแต่งชวนชมค่ะ ให้เป็นพุ่มสวย แต่ก่อนที่จะตัดแต่งก็มารู้จักน้องสักนิดนึงนะคะ ชวนชมเนี่ยเป็นไม้มงคลค่ะ ที่มีสีสันของดอกสวยงาม อย่างต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ดอกจะเป็นชั้นเดียวค่ะ สีชมพูบานเย็น สวยสดใสมากเลยค่ะ แล้วก็ไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ จะเป็นดอกซ้อนค่ะ ดอกซ้อนลองดูใกล้ๆเลยนะคะ ดอกซ้อนค่ะ เมื่อกี้ดอกชั้นเดียว อันนี้เป็นดอกซ้อนนะคะ สีชมพูอ่อนหวานมากเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีสีขาว สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วงอีกมากมาย ชวนชมเนี่ยเลี้ยงง่ายค่ะ ทนต่อสภาพแห้งแล้ง จนได้สมญาว่ากุหลาบ ทะเลทรายนะคะ เป็นไม้มงคลที่รับความนิยมสูงค่ะ นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน เพราะเชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านเนี่ยได้รับความชื่นชอบจากคนทั่วไป เสริมให้มีเสน่ห์น่าหลงไหล ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ นอกจากนั้นในความเชื่อของคนจีนก็เชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ แต่เมื่อเลี้ยงเป็นนานๆ ดูต้นนี้ค่ะ ต้นดอกซ้อนเนี่ยค่ะ ดอกซ้อนนะคะ เนี่ยค่ะ พอเลี้ยงไปนานๆใช่ไหมคะ กิ่งน้องก็จะยืดยาวเนี่ยค่ะ ยืดยาวแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ยืดยาวเลยค่ะ ไม่สวยเลยค่ะนะคะ ทรงต้นก็จะไม่สวยละ ถึงแม้ดอกยังสวยอยู่ แต่ทรงต้นเนี่ยค่ะ กิ่งแบบนี้ค่ะ ยืดยาวแบบนี้ไม่สวยละค่ะ คุณยายก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการทำให้ชวนชมที่ยืดยาวเนี่ยกลับมามีทรงพุ่มที่สวยเหมือนเดิมกันอีกนะคะ เนี่ยค่ะสองต้นเนี่ยค่ะที่คุณยายจะทำการตัดให้ดูนะคะ เพื่อให้เป็นพุ่มสวย ยืดยาวค่ะ อันนี้เป็นรอยตัดเดิมนะคะ รอยตัดเดิม แล้วก็วันนี้อันนี้เป็นดอก นี่ค่ะ ดอกซ้อนค่ะ ดอกซ้อนสีขาว แต่ว่าเดี๋ยวต้องตัดทิ้งแล้วค่ะ ก็เสียดายเหมือนกันนะคะกำลังออกดอกเลยนะคะ แต่ว่ากิ่งไม่สวยแล้วค่ะ ยืดยาวก็จะทำคุณยายก็จะตัดนะคะ ตัดให้เป็นพุ่มสวยนะคะ วิธีการทำอย่างนี้เลยค่ะ เราก็ใช้มีดคมๆนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด คุณยายก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะทำความสะอาด มีสกอตนะคะ พอเราทำความสะอาดเสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะตัดให้เป็นพุ่มจะให้แตกตรงไหนนะคะ คุณยายก็ต้นนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เขามีรอยนะคะ อันเนี้ยคุณยายว่าจะตัดทิ้งไปเลยค่ะ นี่เป็นรอยเก่าที่เคยตัดแล้ว แล้วก็แตกออกมาใหม่นะคะ คราวนี้คุณยายจะตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดตรงนี้เลย นี่เลยค่ะ ตัดนี้เลย กิ่งที่ตัดนี้คุณยายก็ไม่ทิ้งนะคะ กิ่งก็จะเอาไปปักชำนะคะ ก็จะทำคลิปปักชำให้ดู อันนี้ตัดก่อนนะคะ ส่วนกิ่งนี้ที่มีดอกเนี่ยค่ะ ที่มีดอกคุณยายก็จะตัด ตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่เป็นรอยเก่า นี่เคยตัดแล้วนะคะ ตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นดอกสีชมพูค่ะ ดอกเขาร่วงไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะร่วงไปละนะคะร่วงไปละ คุณยายก็จะตัด ทีนี้กิ่งอันนี้ใช่ไหมคะ ก็จะตัดให้เสมอกันนะคะ อันนี้ตัดสูงอันนึงต่ำอันนึงนะคะ ส่วนอันนี้คุณยายตัดให้เสมอกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัดตรงนี้เลยนะคะ จะได้แตก แตกใหม่เป็นพุ่มค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะให้ดูที่คุณยายตัดไว้แล้วนะคะ กิ่งนี้ก็ตัดประมาณนี้ค่ะ พอเราตัดเสร็จใช่ไหมคะ มีแผล เราก็ต้องสมานแผลค่ะ ก็ใช้เนี่ยค่ะ ปูนที่กินกับหมากเนี่ยค่ะ ปูนแดงเนี่ยค่ะ สมานแผลนะคะ ก็ทาตรง ตรงแผลเลยค่ะ ส่วนกิ่งที่ตัดคุณยายไม่ทาปูนแดงนะคะ จะปล่อยให้แห้งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ตัดแล้วจะปล่อยให้แห้งนะคะ สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ คุณยายก็จะเอาไปปักชำ ก็จะทำคลิปปักชำให้ดูนะคะ เป็น เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ แยกต่างหากจากคลิปนี้ คลิปนี้จะทำเป็นพุ่มค่ะ ก็ทาปูนแดงค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ บางท่านกลัวนะคะ ว่าตัดไม่กล้าเลยค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะดูโหดมากเลยค่ะ แต่ความจริงแล้วไม่เป็นไรค่ะ เราป้องกันทาบาดแผลให้น้อง ป้องกันการเป็นเชื้อราการเน่า ทีนี้ดินค่ะ ดินเริ่มที่จะยุบละ คุณยายก็จะเติมดินนะคะ เติมดินให้น้องสักหน่อยหนึ่งก็พรวนดินก่อนเลยค่ะ ดินยังซุยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยังซุยมากเลยเห็นไหมคะ ทั้งสองกระถางเลยค่ะ วัสดุที่คุณยายจะใช้ก็จะมีดินหนึ่งส่วนนะคะ มีมะพร้าวสับหนึ่งส่วน มีขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน อันนี้เป็นทรายค่ะ ทรายหยาบครึ่งส่วน แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกอีกครึ่งส่วนนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เติมค่ะ เติมดินให้น้องสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าดิน กระถางนี้ยุบเยอะค่ะ กระถางนั้นพอดีกระถางเล็กค่ะ ก็ ยุบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่คุณยายก็จะเติมให้ทั้งสองกระถางเลยนะคะ ก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสม เข้ากัน วัสดุปลูกก็จะโปร่งค่ะ น้ำไหลผ่านได้สะดวก แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุนะคะ ซึ่งคุณยายใช้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยคอก คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็เมื่อกี้เราพรวนดินแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมเลยค่ะ เติมวัสดุปลูกค่ะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ ใส่ ปุ๋ยไปด้วยนะคะ เป็นการบำรุงค่ะ บำรุงน้องไปด้วยนะคะ ก็ พรวนดินค่ะพรวนดิน อันนี้คงเติมได้ไม่เยอะนะคะ พอดีคุณยายไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้นะคะ ใช้กระถางนี้ไปก่อนนะคะ อีกสักพักหนึ่งค่ะ ก็คงต้องเปลี่ยนกระถางละ นะคะ พอเราตัดแล้วนะคะ ทาปูนแดงเรียบร้อยแล้ว ทำการบำรุงไปพร้อมปนีตัวแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ การดูแลค่ะ เราก็จะนำไปวางค่ะ วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ ยังไม่ต้องรดน้ำค่ะ หนึ่งสัปดาห์ค่ะ งดไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ รดน้ำ สัปดาห์ละครั้งเดียวพอค่ะ หรือดูเมื่อหน้าวัสดุปลูกแห้ง แต่สัปดาห์แรกเนี่ยหลังจากที่ตัดไปอย่าเพิ่งลด การรดน้ำอย่าให้ถูกแผลนะคะ อย่าให้ถูกแผลแล้วก็ลดที่โคนๆนี้นะคะ เพราะว่าเขายังมีแผลอยู่ใช่ไหมคะ รอจนกระทั่งเขาแตกใบใหม่ค่ะ ก็จึงนำออกแดดได้ ทำแบบนี้ก็จะได้พุ่มสวยค่ะ สวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่ยืดยาวแล้วค่ะ คุณยายทำไว้ให้ดูแล้วค่ะ ที่ตัดแล้วนะคะ เป็นพุ่มแล้วค่ะ ต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณยายตัดนี่เลยค่ะ ตัดเหลือแค่ต้นเลยค่ะ กิ่งเกิ่งไม่มีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ระยะเวลาที่น้องแตกออกมาได้ขนาดนี้ก็ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ สองสัปดาห์เศษๆนะคะ อันนี้คุณยายตัดโหดเลยค่ะ ตัดต้นเลยค่ะนะคะ สองสัปดาห์เศษๆออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ไม่ได้ตัดกิ่งตัดต้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ คุณยายตัดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่รอยทาปูนแดงนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ คุณยายตัดสาม สามกิ่งนะคะ อันนี้แตกออกมาสวยขนาดนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนะคะ อันนี้ก็ดินเริ่มยุบแล้วค่ะ คุณยายก็ถือโอกาส บำรุงเลยค่ะ ตอนที่ตัดกิ่งคุณยายไม่ได้บำรุงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้สองต้นที่คุณยายตัดกิ่งก็เลยบำรุงไปเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ตัดกิ่งไปแล้ว แตกเรียบร้อยละ คุณยายก็มาทำการบำรุงเช่นเดียวกันนะคะ ก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูกที่มี มีปุ๋ยคอกนะคะ เป็นอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ส่วนผสมก็เป็น ส่วนผสมซึ่ง ล้วนซุยค่ะ ล้วนซุย นะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้วาง วางแดดได้เลยนะคะ วางแดดได้เลยเพราะว่าตัดแล้วก็น้องแตกใหม่แล้วค่ะ แตกใหม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอขนาดนี้ รอเหมือนต้นเมื่อกี้นี้นะคะ ที่คุณยายให้ดูที่ตัดต้นไปเลย อันนั้นประมาณสองสัปดาห์กว่าๆแตกแล้วก็วางแดดได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณยายก็มาทำวิธีการทำให้ชวนชมที่ยืดยาวนะคะ มีพุ่มสวยแบบนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ง่ายๆค่ะ แต่ว่าอย่าลืมทาปูนแดงนะคะ เพื่อความชัวร์ในการที่น้องจะไม่เกิดการเน่านะคะ หรือว่าเป็นเชื้อรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับสาระดีๆกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ